สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องจิตเข้าภวังค์ พระพุทธองค์ตรัสว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นใดเหนือความสงบเป็นไม่มีนะคะ ความสุขทางโลกนี้จะประกอบไปด้วยอารมณ์ แต่ความสุขทางธรรมนี้เกิดจากความสงบ ซึ่งความสงบนี้ก็จะมีตั้งแต่ปฐมฌานเลย ก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตานะคะ เมื่อเราบริกรรมพุทโธ จิต กับคำบริกรรมพุทโธ แล้วก็ลมหายใจนี้อยู่ติดสนิทเป็นเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็บริกรรมไป เมื่อบริกรรมไปสักพักนะคะ ก็จะเกิดความสงบนะคะ ก็จะเกิดความสงบ เกิดความสุขเกิดขึ้น แล้วก็เกิดปิติเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นองค์ห้า เมื่อจิตละเอียดขึ้นนะ จิตละเอียดขึ้น ดำเนินขึ้นไปสู่ฌานที่สองนะคะ ความละเอียดของลมหายใจก็ละเอียดขึ้น คำบริกรรมพุทโธ ก็จะหายไปนะ เมื่อคำบริกรรมพุทโธหายไป เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ เมื่อจิตดำเนินเข้าไปสู่ฌานขั้นที่สองนะคะ มันก็จะเหลือองค์สามก็คือปิติสุขเอกคตานะคะ ก็จะมีความเอิบอิ่ม อิ่มเอิบนะคะ ในในความรู้สึกนะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีอาการแสดงออกมาทางร่างกายถูกไหมคะ บางคนก็จะขนลุก ขนพอง เหมือนมีแมลงไต่ มีตัวเอ็นเอียง มีตัวโยกอะไรเนี้ยนะคะ นั่นคืออาการของปิติ แล้วก็มีความสุขนะ มีความสุขเกิดขึ้น แล้วก็อยู่ในอารมณ์นะ อยู่ในอารมณ์เดียวนะคะ ทีนี้เมื่อจิตนั้นละเอียดขึ้นไป ดำเนิน ดำเนินขึ้นไปอีก ละเอียดเข้าไปอีก หดสั้นเข้าไปอีกนะคะ ก็จะมีความสุขที่มากขึ้นนะ มีความสุขที่มากขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวนะ ตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว ทีนี้นะคะ อาการปิติหายไป ก็จะเหลืออยู่องค์สอง ก็คือเหลือ เหลือสุข แล้วก็เอกคตานะคะ ใน ในช่วงนี้นะคะ อยู่ในฌานที่สามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเราอยู่กับลมหายใจได้ นักปฏิบัติอยู่กับลมหายใจได้เนี่ย แล้วจิตมี มี มีความ มีกำลังนะ จิตรวมได้มากขึ้น จิตมีกำลังพอจะเข้าสู่สมาธิที่เป็นคณิกะเนี่ย จิตจะพลิกเข้าภวังค์นะ จิตจะพลิกเข้าเองนะคะ นักปฏิบัติหลายหลายคนนะคะที่เข้าถึงตรงนี้ได้แล้วนะที่เข้าถึงตรงนี้ได้แล้วตรงนี้เราจะรู้เองมันจะเป็นปัจจตังคนที่ทำได้เนี่ยจะรู้ว่าเวลาจิตพลิกเข้าภวังค์เนี่ย มันก็จะเข้ามาแล้วเราก็จะ มั่นคงตั้งมั่นมากขึ้นแต่เราจะเห็นสัญญานะเราจะเห็นความคิด ที่มันคิดไปเรื่องนั้นคิดไปเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้มันผุดขึ้นมาให้คิดเดี๋ยวเรื่องนี้มันผุดขึ้นมาให้คิดนะคะแล้วบางทีเนี่ย จิตก็ส่งออกนอกนะจิตก็หลุดออกไปเผลอไปคิดเข้าไปเป็นผู้คิดในในความคิดที่มันผุดขึ้นมานั้นๆนะแล้วก็ตีกลับมาในภวังค์ตรงจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าภวังคบาท ในช่วงที่เราอยู่ในภวังค์นะคะที่เป็นคณิกะสมาธิเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงเวลาที่มันมีความคิดเกิดขึ้นเวลาที่มันมีความคิดดับให้เราอยู่เฉยๆให้เราอยู่ที่ลมหายใจให้เราดูมันเฉยๆนะคะให้เราดูมันเฉยๆดูมันเกิดดูมันดับ ดูมันเกิดดูมันดับณตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นบ่อยๆนะเราเห็นความคิดบ่อยๆมันจะเกิดปัญญานะมันจะเกิดปัญญาขึ้นมานะคะ ถ้าเราเห็น ความคิดบ่อยๆแล้วบางทีเนี่ยเราเห็นความคิดของเราเนี่ยส่งออกไปนะเราเห็นจิตเนี่ยส่งออกไป ไปจับความคิดนั้นพอเราระลึกรู้ตัวเนี่ยเราก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจเราก็กลับมาอยู่ที่ฐานตั้งมั่น ในในระหว่างนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญญานะมันจะเกิดปัญญาเกิดขึ้นในคณิกะสมาธิ คนส่วนใหญ่นักปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะก็จะอยู่ตรงนี้แหละแต่มีหลายคนที่อยู่ตรงจุดนี้แล้วแล้วไม่เกิดปัญญา นะแล้วไม่เกิดปัญญาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันมีความอยาก มันมันมีความอยากอยากที่จะ เป็นสมาธิอยากที่จะนิ่งอยากที่จะรวมอยากที่จะมีความตั้งมั่นนะคะ ความอยากหรือว่าความลังเลสงสัยมันก็เลยจะกั้น มันก็เลยจะกั้นมันก็เลยไม่เกิดปัญญา นะให้เราตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจให้เราสังเกตนะให้เรามีมีความพิจารณามันสังเกตแล้วก็พิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตขณะที่เราภาวนา ขณะที่เราอยู่กับลมหายใจขณะที่เราไม่ได้บริกรรมพุทโธแล้วนะจิตเราจับอยู่ที่ลมหายใจ นะคะให้เรารู้เฉยๆนะคะอันนี้คือเวลาที่เราเข้าสู่ฌานที่สามเนี่ยนะคะเมื่อเข้าถึงฌานที่สามบ่อยๆเนี่ยฌานสามบ่อยๆเนี่ยจิตจะตั้งมั่นพอจิตตั้งมั่นแล้วจิตมีกำลังมันจะพลิกเข้าภวังค์นะมันจะพลิกเข้าภวังค์เป็นคณิกสมาธิกลายเป็นสมาธินะคะแล้วในสมาธิที่เป็นคณิกสมาธิเนี่ยมันก็จะมีสัญญาเกิดขึ้นมี มีความปรุงแต่งเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งจริงๆมันคือสัญญาอุปทานมันคือความยึดมั่นถือมั่นในในความคิดในสัญญานั่นแหละมันมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นมันก็คือสัญญาอุปทานที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะแล้วเราเผลอส่งจิตออกนอกแล้วเข้าไปยึดในความคิดในสัญญาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะนั่นคือเราส่งจิตออกนอกแล้วพอส่งจิตออกนอกปุ๊บมันก็ไม่มีสมาธิสมาธิก็หลุดแหละก็ออกจากภวังค์แล้วนะคะอันนี้ให้เรา ทำความเข้าใจว่าเวลาที่เราจะทำสมาธิเนี่ย ในอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องอยู่ในฌานให้ได้นะคะเราจะต้องทรงฌานให้ได้แล้วก็เข้าฌานให้ได้ก่อนนะเมื่อเราเข้าฌานได้เนี่ยนะคะแล้วมีกำลังจิตมากพอเนี่ยจิตจะพลิกเข้าภวังค์นะจิตจะพลิกเข้าภวังค์เองนะคะอันนี้คือในส่วนของ การมีฌานที่สามแล้วพลิกเข้าสู่คณิกสมาธินะคะซึ่งเข้าไปในภวังค์ภวังค์นั้นเรียกว่าภวังคบาทจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะคะ จะเกิดเนี่ยก็ต้องมีภวังค์นะจะตายก็ต้องมีภวังค์และทุกคนเข้าภวังค์ทุกวันวันละหนึ่งครั้งก็คือการนอนนะการนอนก็คือการเข้าภวังค์เหมือนกับเราเรากำลังอยากจะนอนใช่ไหมคะ เวลาที่เราเราคิดมากเราฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็เข้าภวังค์ไม่ได้มันก็นอนไม่หลับเพราะเรามัวแต่คิดเรามัวแต่ฟุ้งซ่านแต่ถ้าเราหลับไปมันก็คือการเข้าภวังค์ตามธรรมชาติแล้วก็จะไปออกจากภวังค์ทีก็คือการตื่น อันนั้นก็คือการเข้าภวังค์ซึ่งเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติของทุกๆคนคนที่นอนไม่หลับก็คือคนที่ไม่ได้เข้าภวังค์ก็คือมัวแต่คิดมัวแต่ไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้เหมือนกันเช่นกันเหมือนกับการที่ทำสมาธินี่แหละนะคะถ้าเราเผลอส่งจิตออกนอกนะไปยึดในสัญญาไปยึดในความปรุงแต่งไปยึดในอารมณ์มันก็จะออกจากภวังค์ก็ออกจากสมาธินะคะแบบนี้อาอาจจะอาจจะน่าจะเข้าใจตรงตรงจุดนี้นะพยายามที่จะอธิบายให้ให้เข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็อย่างอย่างคนที่มาเกิดใหม่เนี่ยนะคะต้องมีจิตที่เข้าภวังค์แล้วมาปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดานะคะส่วนส่วนคนที่จะตายเนี่ยจิตก็ต้องเข้าภวังค์ก่อนแล้วก็ออกไป นะตามภวังค์ภวังค์ภวังค์ก็คือภพนะคะภวังค์ก็คือภพนะคะอย่างที่น้อยพูดในในคลิปก่อนๆว่าทำไมเราจะต้องรวมจิตให้เป็นหนึ่งถ้าเรายังไปต่อในฌานที่สูงขึ้นในสมาธิที่สูงขึ้นไม่ได้เราก็ฝึกให้เรารวมจิตเป็นหนึ่งให้ได้นะคะอันนั้นก็คือให้จิตมีนิสัยนะคะมีนิสัยรวมเป็นหนึ่งพอถึงเวลาที่จะต้องตายแบบกระทันหันเนี่ยจิตจะจะมารวมเองแล้วก็ไปแล้วก็เข้าสู่ภวังค์แล้วก็ตายนะคะแล้วก็ไปตามที่เราเรารวมนะถ้าเรา จิตตายไปพร้อมกับลมหายใจจิตรวมอยู่ที่ลมหายใจนะคะตรงนั้นเนี่ยหลุดเข้าภวังค์ก็อาจจะไปเป็นพรหมนะคะอาจจะเลยสวรรค์แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมอย่างนี้นะคะทีนี้เมื่อเราดำเนินจิตมากขึ้นนะเมื่อจิตละเอียดและหดสั้นลงนะคะเข้าสู่ฌานที่สี่นะเข้าสู่ฌานที่สี่ได้ฌานสี่นะคะคือจิตเนี่ย จะล็อกอารมณ์ต่างๆจะล็อกสัญญาต่างๆก่อนแล้วก็จะพลิกเข้าสู่ภวังค์นะคะฌานสี่เนี่ยนะคะจะพลิกเข้าสู่ภวังค์เป็นอุปจารสมาธินะคะเป็นอุปจารสมาธิ ภวังค์ตรงที่เป็นอุปจารสมาธินี่เรียกว่าภวังคจรณะนะคะภวังคจรณะ ในอุปจารสมาธิเนี่ย จิตเนี่ยจะมีพลังสูงนะ จิตจะสามารถกำหนดรู้วาระจิตของผู้อื่นกำหนดรู้ ระลึกชาติได้นะ เอ่อเหมือนกับคนที่มีเงินนะคนที่เข้า ฌานสี่ได้นะคะหรือคนที่เข้าอุปจารสมาธิได้ เหมือนคนที่มีมีเงินเยอะๆมากเลยนะอยากจะไปซื้ออะไรก็ได้อยากจะไปซื้อรถก็ได้ซื้อบ้านก็ได้นะซื้อที่ดินซื้ออะไรต่างๆก็ได้คือมันมันเยอะจนล้นเหลือที่จะสามารถทำอะไรก็ได้ อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะเมื่อเวลาที่จิตเข้าสู่ฌานที่สี่เมื่อเราจะกำหนดจิตเข้าเนี่ยมันก็เข้าเลย กำหนดจิตออกก็ออกเลยกำหนดจิตตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เลยนะ จิตที่เข้าสู่ฌานที่สี่ก็คือจิตที่มีความชำนาญมาก นะมีความชำนาญเป็นอย่างมากมีพลังจิตเป็นอย่างมากนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ย เราไม่ต้องอยาก อยากเป็นเราไม่ต้องอยากจะไปได้ฌานสี่เราไม่ต้องอยากจะเอ่อเป็นแบบนี้บ้างเพราะเพราะว่าอะไรไหมคะเพราะว่าความอยากที่เรานึกเนี่ยมันคือความโลภที่อยากจะเข้าสมาธิให้ได้ตรงนี้คือศัตรูที่ร้ายกาจของนักปฏิบัติ นะคะคือศัตรูที่ร้ายกาจของนักปฏิบัติเลยนะคะ พระพุทธองค์ตรัสไว้อยู่เป็นภาษาบาลีแต่น้อยจำไม่ได้นะคะ อันนี้คือศัตรูที่ไร้กาจคนที่มีความอยากแบบนี้เนี่ย จะไม่มีทาง จะไม่มีทางที่เข้าสู่ฌานที่สี่ได้เลย จะไม่มีทางเข้าสู่ฌานที่สี่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดนะแล้วก็ลึกซึ้ง ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางจิต ให้อยู่ตรงกลางนะให้อยู่แบบธรรมชาติให้อยู่แบบ เขาเรียกว่า ไร้ความอยาก นะแต่เราทำไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆพอถึงเวลาเนี้ยพลังจิตที่สะสมเนี่ย มันจะรวมตัวแล้วก็ยกขึ้นมาเองนะรวมตัวแล้วก็ยกขึ้นมาเองพอถึงเวลานี้พลังจิตจะมากแล้วมันก็จะพลิกเข้าภวังค์นะพลิกเข้าภวังคจรณะ กลายเป็นอุปจารสมาธินะกลายเป็นอุปจารสมาธิ พอเข้าครั้งแรก ก็ไม่ได้หมายความว่า จะสามารถกำหนดจิตรู้วาระจิตคนอื่นจะระลึกชาติได้หรือจะกำหนดเห็นสิ่งนั้นเห็นสิ่งนี้ได้ไม่ใช่ จะต้อง กำหนดเข้า หลายร้อยครั้งหลายพันครั้งมากพอ นะคะจนเกิดความชำนาญมาก ถึงจะสามารถใช้พลังจิตเนี่ยกำหนดรู้วาระจิตคนอื่นกำหนดระลึกชาติอย่างนั้นได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะต้องอาศัยกาลและเวลา ซึ่ง บางคน อาจจะทำได้ในชาตินี้เพราะเคยฝึกฝนเคยปฏิบัติมาก่อน บางคน ไม่เคยมีไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสเลยในสภาวะตรงนี้นะคะมันเหมือนกับเวลาที่เราเดินออกกำลังกายเนี่ยเราเดินออกกำลังกายวันละกิโลกับวันละสองกิโลอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่ได้กำลังกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะแต่บางคนฝึกซ้อมตัวเองนะคะอาจจะเดินวันละสิบกิโลยี่สิบกิโลสามสิบกิโลสี่สิบกิโลหรือวิ่งวันละยี่สิบกิโลอย่างเงี้ยเขาจะได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงเป็นมัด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  เช่นเดียวกันการที่เราฝึกภาวนานะเราฝึกภาวนาทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะตั้งใจตั้งใจฝึกตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระตั้งใจรักษาศีลนะคะตั้งใจภาวนาทำสม่ำเสมอทำอย่างเป็นธรรมชาตินะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันจะปรากฏขึ้นเองนะมันจะปรากฏให้เห็นแล้วมันจะเป็นปัจจัตตังแล้วเราจะรู้เองเราจะเห็นเองเราจะรู้เลยว่าโอ้ นี่คือเข้าฌานสี่ ทีนี้เมื่อคนเข้าฌานสี่ได้ถามว่า จะกลับมาอยู่ที่ฌานสองฌานสามแล้วก็เข้าเข้าใหม่ไม่ได้มีไหมมี นะคะเกิดจากอะไรเกิดจากความเขาเรียกความลิงโลดในใจความรู้สึกยินดีพอใจมันเกิดราคะเกิดขึ้นนะมันเกิดราคะเกิดขึ้นมันเกิดเขาเรียกว่าอุปกิเลสนะคะเพราะมันจะมีกิเลสเวลาที่เรามีฌานสูงขึ้นมีสมาธิสูงขึ้นกิเลสมันก็สูงขึ้นตาม นะกิเลสมันก็สูงขึ้นตามมันก็จะเหมือนกับว่าเหมือนกับยกยกตนอ่ะยกตนให้ตัวพองขึ้นเหมือนกับตัวตัวเรานี่มีเหมือนคนมีความรู้มากขึ้นเป็นอะไรที่พิเศษมากขึ้น อะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นอยู่เหมือนกับจะอยู่เหนือคนอื่นซึ่งนี่แหละค่ะคืออุปกิเลสที่ ที่มันเป็นตัวร้ายที่มันเป็นตัวลึก นะที่มันเข้ามาแทรก อยู่ในขณะที่เราฝึกสมาธินะคะตรงนี้มันจะทำให้เราหลงทางมันจะทำให้นักปฏิบัติหลงแล้วก็กลับมานับตั้งต้นใหม่กลับมาเริ่มใหม่กลับมาเริ่มเป็นคณิกะสมาธิใหม่แล้วก็จะเข้าฌานสี่ไม่ได้อีกนานนะคะเพราะว่ามันมีอุปกิเลสตัวนี้เข้ามาแทรกนะทำให้เราหลง เมื่อเมื่ออุปกิเลสมาแทรกแล้วเราหลงเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เราก็จะหงุดหงิดเราก็จะอยากเข้านะมันก็จะมีความอยากขึ้นมาอีกคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อการทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยให้ระวังมากๆนะให้ระวังมากๆมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนิ่นช้าล่าช้าเสียเวลานะคะ ถ้าเรามีสติตั้งมั่น แล้วก็มีสติมีสมาธิกับการปฏิบัติในทุกๆวันเนี่ยเราจะ ต้องระมัดระวังกิเลสเหล่านี้ที่ มันจะมาหลอกหลอนให้เราหลงทางนะมาทำให้เราหลงทางให้ระวังเรื่องของ อัตตา นะความ เวลาที่เราเข้าถึงเนี่ยเวลาที่เราเข้าถึงอีกฌานหนึ่งเนี่ยให้เรา คิดว่า มันเป็นธรรมดานะแล้วเราก็เข้าใหม่ไม่ต้องดีใจนะมีถ้ามีอารมณ์พอใจเกิดขึ้นปุ๊บดีใจเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันคือราคะแล้วมีความลิงโลดลิงโลดใจแล้วนะมันคือราคะมันคือความพอใจมันคือกิเลส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง <coughs> ระมัดระวังตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่ามันมันสำคัญมากๆสำหรับนักปฏิบัติ ไม่ว่าคุณจะเข้าขั้นไหนก็ตามมันก็สามารถกลับมาอยู่เริ่มต้นได้เพราะเพราะกิเลสมันมันยังมีนะคะแล้วมันเขาเรียกว่ามันจ้องมันจ้องติดตามมันจ้องที่จะเขาเรียกว่ามันตีคู่กันอะทำกับกิเลสมันตีคู่กันนะ คุณเก่งใช่ไหมอันนี้ก็เก่งขึ้นคุณเก่งขึ้นฉันก็จะเก่งขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องรู้ทันกิเลสให้ได้นะคะให้เราสังเกตดูความอยากของตัวเองเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยให้เราดูอารมณ์ของตัวเอง สังเกตดูความรู้สึกของตัวเองดูอารมณ์ของตัวเองว่าในในความรู้สึกของเราเนี่ยมีอารมณ์อะไรที่มันเป็นขยะเนี่ย มันมา อยู่ในอารมณ์อยู่ในความรู้สึกหรือเปล่านะคะอย่างเช่นมีความอิจฉาไหมมีมีความรู้สึกจ้องจับผิดเขาไหมนะคะมีความโลภไหมมีความ เล่ห์เหลี่ยมมีความแอบแฝงมีอคติไหมถ้าเราต้องค้นหาขยะเหล่านี้ในในอารมณ์ของเราในความรู้สึกของเราถ้ามันไม่มีเลยมันเป็นอารมณ์ว่างๆอันนั้นดีนะคะอันนั้นดีแต่ถ้ามันมีเนี่ยเราต้องยอมรับ เราต้องยอมรับว่ามันมีนะทีนี้เราจะเราจะเอามันออกได้ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันนะคะว่าทำไม จิตถึงไม่ตั้งมั่นทำไมจิตไม่เข้าภวังค์ทำไมจิตไม่รวมเป็นหนึ่งเราค่อยมาคุยกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเพิ่งหายจากการไอ นะคะแล้วก็เป็นหวัดมาเสียงก็ยังไม่ค่อยดีนะคะทานยาแล้วมันก็ดีขึ้นก็เลยมาอัดคลิปให้กับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวจะรอมาหลายวันนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านนะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ